กลับเข้าสู่รายการ อี อี ซี Focus ค่ะ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู สิบสอง ข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว ซึ่งนอกจากจะเป็นการปลดล็อกปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายแล้ว ขณะเดียวกันยังเป็นการลดต้นตอของปมปัญหาการค้ามนุษย์ด้วยค่ะ ภาพการจับกุมแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านที่ลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายตามแนวชายแดนที่มีให้เห็นอย่างต่อเนื่องเป็นหนึ่งในปัญหาแรงงานต่างด้าว ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลต้องเร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วน เมื่อเจาะลึกไปถึงปัญหาแรงงานต่างด้าวเป็นรายกรณี จะพบว่ามี สาม กรณีที่เกิดขึ้นก็คือ กรณีที่ หนึ่ง แรงงานต่างด้าวลงทะเบียนแรงงานถูกกฎหมาย ซึ่งประกอบด้วย แรงงานต่างด้าวต่ออายุแรงงานถูกกฎหมาย ซึ่งขยายเวลา สอง ปี มีนายจ้างและแรงงานต่างด้าวลงทะเบียนถูกกฎหมาย แต่ไม่รายงานตัวใน เก้าสิบ วัน ไม่มีนายจ้าง กรณีที่สองค่ะ แรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศ โดยเป็นการลักลอบเข้าประเทศด้วยตนเอง และลักลอบเข้าประเทศผ่านนายหน้าค้าแรงงานเถื่อน กรณีที่สาม แรงงานต่างด้าวลงทะเบียนแรงงานถูกกฎหมาย และหลบหนีจากนายจ้าง ปัญหาแรงงานต่างด้าวในกรณีลงทะเบียนถูกกฎหมาย แต่ไม่รายงานตัวใน เก้าสิบ วันไม่มีนายจ้าง รวมถึงกรณีที่สอง แรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศ และกรณีที่สาม แรงงานถูกกฎหมายหลบหนีนายจ้าง มีความเสี่ยงต่อการเป็นปัญหาด้านความมั่นคง สังคม เศรษฐกิจ และสาธารณสุข หากไม่ดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ในมุมของผู้ประกอบการเองนะคะ เห็นว่าแนวทางแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ก็คือหากนำโจทย์ความต้องการขายแรงงานของประเทศเพื่อนบ้าน กับการขาดแคลนแรงงานในประเทศไทย มาหารือร่วมกัน น่าจะแก้ปัญหาได้อย่างลงตัว แต่ทั้งนี้รัฐบาลจะต้องเป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบาย และผลักดันการดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยแนวทางที่ภาครัฐต้องแก้ไขเพิ่มเติม มี สิบสอง ข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งประกาศการแก้ปัญหาการลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าว เป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องเร่งแก้ไขภายในปีนี้ เพราะหากปีนี้สหรัฐยังจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ไทย อยู่ในกลุ่ม Tier สอง Watch List คือประเทศที่ไม่ผ่านมาตรฐานขั้นต่ำในการขจัดการค้ามนุษย์ จะทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อมูลค่าการส่งออกของไทยที่ถูกกีดกันทางการค้า สอง จัดทำสื่อเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนถึงปัญหาที่ตามมาของการลักลอบใช้แรงงานผิดกฎหมาย สาม จัดทำแผนรณรงค์การไม่สนับสนุนการลักลอบใช้แรงงานผิดกฎหมาย เช่นนายจ้างใช้แรงงานผิดกฎหมายเท่ากับค้ามนุษย์ สี่ ประกาศให้ผู้แจ้งเบาะแสการลักลอบใช้แรงงานผิดกฎหมาย ได้รับเงินส่วนแบ่งร้อยละห้าสิบจากค่าปรับ ห้า ประสานกระทรวงการคลังโดยอนุญาตให้นายจ้างนำค่าใช้จ่ายภายใต้พระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานกับนายจ้างตามระบบ เอ็ม โอ ยู มาขอยื่นลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า หก เร่งทำการสำรวจอุปสงค์และอุปทานของตลาดแรงงานในประเทศไทย และเร่งเติมเต็มแรงงานในส่วนที่ยังขาดแคลน เจ็ด ค่ะ ร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงแรงงานประสานประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่เมียนมากัมพูชาและลาว โดยขอให้ประเทศไทยเข้าไปเร่งจัดทำโครงการพิเศษจัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service ในประเทศต้นทาง โดยใน เจ็ด ข้อแรกนี้นะคะ เป็นข้อเสนอระยะสั้น เวลาดำเนินการจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม เดือน ส่วนข้อที่ แปดถึงสิบสอง จะเป็นข้อเสนอระยะกลาง เวลาดำเนินการจะอยู่ที่ สี่ถึงเก้า เดือน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ แปด การทำฐานข้อมูลแรงงานข้ามชาติ และสร้างมูลค่าเพิ่มจากการประยุกต์ใช้ข้อมูลเพื่อทราบสถานะ และติดตามแรงงานข้ามชาติให้อยู่ในสารระบบที่ถูกต้อง เก้า พิจารณาลดขั้นตอน และค่าใช้จ่ายในการนำเข้าแรงงานจากต่างประเทศ และทุกขั้นตอนจะต้องโปร่งใส สิบ จัดสร้างพื้นที่เศรษฐกิจใหม่เป็นเขตเศรษฐกิจแรงงานราคาถูก สิบเอ็ด ปรับปรุงข้อกำหนดการพิจารณาการออกใบอนุญาต ให้สอดคล้องกับประเภทงานตามหลักอุปสงค์และอุปทานตลาดแรงงาน สิบสอง ค่ะ ยกเว้นเงินหลักประกันคนต่างด้าว ตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบแปด ที่กำหนดให้นายจ้างต้องวางเงินหลักประกันความเสียหายของบุคคลต่างด้าว ไม่น้อยกว่า ห้า ล้านบาท มาเป็นการทำประกันอุบัติเหตุและความเสียหาย หรือชำระเงินสมทบเข้ากองทุนแทน ทั้ง สิบสอง ข้อที่ภาครัฐจะต้องแก้ไขเพิ่มเติม ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าว ได้แบบครบมิติ เป็นการตอบโจทย์ทั้งฝั่งผู้ขายแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน และผู้ประกอบการฝั่งไทย สามารถปฏิบัติได้จริง อยู่บนความถูกต้องโปร่งใส ดังนั้นรัฐบาลจะต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นนโยบายเชิงรุก มีความจริงจังที่จะแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวอย่างเร่งด่วน เพราะหากดำเนินการได้สำเร็จ จะช่วยพัฒนาประเทศในมิติต่างๆ ทั้งมิติด้านเศรษฐกิจ ก็คือการให้ภาคธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ขับเคลื่อนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ มิติด้านสิทธิมนุษยชนที่จะทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากบัญชีรายชื่อ ประเทศที่ต้องจับตามองด้านการค้ามนุษย์ รวมถึงมิติของสุขภาพด้วยนะคะ ที่จะช่วยลดปัญหาการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ อี อี ซี Focus ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอดีๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ